สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพัชชาสุขุมวัฒนะนะคะ เป็นศิษย์เก่าเทพบดินทร์ชั้นม.ปลายรุ่นที่ 6 ค่ะ หลังจากที่เรียนจบนะคะ พี่ก็ได้ไปศึกษาต่อที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธาเทคโนโลยี ราชมงคลล้านนาเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้พี่เป็นวิศวกรโครงสร้างอยู่ที่บริษัทอสังหาริมทรัพย์ดิยาวาเล่นะคะ ก็ถ้าพูดถึงสมัยเรียนนะคะ เทพบดินทร์ก็เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของพี่ค่ะ ก็พี่เรียนที่นี่มาตั้งแต่ชั้นป.1 จนถึงม.6 นะคะ ก็รวมแล้วก็ประมาณ 12 ปีค่ะ ทุกวันพี่ก็ไปเรียนตามปกติค่ะ แล้วก็ วันเสาร์พี่มีไปซ้อมกิจกรรมด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าแทบจะอยู่โรงเรียนตลอดเลยค่ะ ก็ถ้าสมัยเรียนนะคะ พี่ก็ นอกเหนือจากงานวิชาการแล้ว พี่ก็มีงานกิจกรรมด้วยนะคะ ที่อาจารย์ส่งเสริมแล้วก็ให้ลองทำค่ะ ก็ทำให้พี่รู้สึกภาคภูมิใจได้นะคะ ก็เพราะว่าบางอย่างที่พี่คิดว่าพี่น่าจะทำไม่ได้ พี่ก็ได้อาจารย์คอยช่วยเสริม แล้วก็ทำมันให้ผ่านพ้นมาได้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ ก็ถ้า นอกเหนือจากด้านกิจกรรม แล้วก็ด้านวิชาการก็จะมีเรื่องของกิริยามารยาทนะคะ ที่อาจารย์จะคอยเสริมให้พวกเราเสมอค่ะ ก็ อยากฝากให้น้องๆนะคะ ก็ถ้า ตอนนี้เรียนอยู่เนาะ ก็อยากให้เรียนอย่างมีความสุขนะคะ เรียนไปด้วยทำกิจกรรมไปด้วย จะได้รู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร หรือว่าเราถนัดแบบไหนค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เสริมสิ่งที่เราชอบนะคะ เป็นแนวทางไปสู่ คณะที่เราชอบค่ะ เพื่อที่จะ ไปยังอาชีพที่เรา ต้องการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ชื่อก้านอรุณตนมิตรนะครับ ชื่อเล่นชื่อพี่แบงค์นะครับ จบโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยา เชียงใหม่ ตอนจบม.6 รุ่นที่ 8 นะครับ รุ่นเดียวกับพี่บอมนะครับผม ก็ จบการศึกษานะครับ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ คณะเกษตรศาสตร์เอกสัตวศาสตร์นะครับผม ปัจจุบันก็ทำงานที่บริษัท ไทยฮอนด้าแมนูแฟคเจอริ่งนะครับผม ก็ สิ่งที่ได้จากโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่นะครับ ในส่วนตัวเลยนะครับ พี่ได้เรื่องของระเบียบวินัยนะครับผม แล้วก็เรื่องของการจัดการเวลานะครับ พี่มองว่าการจัดการเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผม ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราจัดการเวลาได้อย่างดีนะครับ เราจะใช้ เวลาได้คุ้มค่ามากขึ้น นะครับผม มันสามารถนำมาต่อยอดจนถึงขั้นทำงานได้เลยนะครับผม ตัวอย่างเช่นตอนสมัยเรียนนะครับ ตอนเรียนม.ปลายเราอาจจะ มีรู้ว่าวันนี้ต้องไปกี่โมง เรียนถึงกี่โมงนะครับแต่พอแถมมหาวิทยาลัยเนี่ย มันไม่มีคุณครูที่คอยมาจ้ำจี้จ้ำไชเรานะครับเราต้องคุมตัวเองนะครับว่าวันนี้เราต้องเดินเรียนวันนี้มีเรียนกี่โมงคลาสอะไรบ้างนะครับ ต้องมี list งานส่งเมื่อไหร่ยังไงมี deadline เมื่อไหร่ยังไงนะครับจนถึงขั้นทำงานนะเมื่อตอนทำงานเนี่ยเราก็ต้องแบบ ก็มี schedule ละว่าเราทำงานกี่โมงทำงานกี่โมงนะครับ มีหัวหน้าให้โปรเจกต์งานนี้มาเราต้องเสร็จภายในเมื่อไหร่ ยังไง ต้องรีบทำยังไงยังไงนะครับต้องมีการ PDCA Plan Do Check Action อยู่ตลอดเวลานะครับผมซึ่งเป็นสิ่งที่ สำคัญ ถ้าน้องๆการจัดการเวลาได้ดีเนี่ยน้องๆจะทำงานได้หลายโปรเจกต์มากๆนะครับผม หลายโปรเจกต์มากๆก็คือ ทำงานเสร็จตามกำหนดนะครับเสร็จก่อนกำหนดยิ่งดีนะครับผม รวมไปถึง ภาษานะครับภาษาเนี่ย ในการทำงานเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอยากให้น้องรักภาษาเข้าไว้โดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับผมภาษาอังกฤษนะครับ ใน บริษัทใหญ่ๆที่เป็นบริษัทข้ามชาตินะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ย เขามีค่าภาษาให้นะครับผมค่าภาษาเนี่ย บางบริษัทเริ่มต้นที่ 2,000 5,000 นะครับอย่างบริษัทบางบริษัทนะก็ เพิ่มเป็นหมื่นเลยนะครับ ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะแค่ว่าค่าภาษานะครับผมยิ่งถ้าเกิดเราได้ภาษาอื่นๆที่นอกเหนือจากภาษาอังกฤษนะ ก็เป็นในส่วนของ ภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเป็นบริษัทที่เป็นญี่ปุ่นเขาก็จะมีค่าภาษาญี่ปุ่นเพิ่มให้อีกนะครับผมดังนั้นนะครับ TOEIC IELTS TOEFL นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากภาษาอังกฤษ น้องคงได้สอบไว้นะครับไม่ว่าน้องจะ อยากไปเป็นแอร์หรืออยากไปทำงานบริษัทใหญ่ๆนะครับมันต้องใช้ภาษาอังกฤษนะครับก็คือต้องมีผลคะแนน TOEIC นั่นเองนะครับอยากให้น้องตั้งใจนะครับแล้วก็มันฝึกฝนภาษาอังกฤษเข้าไว้นะครับ แล้ว มันจะช่วย ให้น้องเจริญก้าวหน้าได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่ณัฐวุฒิปิยะนะครับชื่อเล่นชื่อตินนะครับผมจบม.6 รุ่นที่8ครับผมก็สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะครับเป็นคณะที่เกี่ยวกับอาหารนะครับผมปัจจุบันนะครับได้มีโอกาสหลังจากจบการศึกษาแล้วเนี่ยได้มีโอกาส ทำงานอยู่ที่บริษัทเนสเล่ไทยนะครับเป็นเวลา3ปีนะครับผมแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยครับก็ได้เป็น ผู้แทนยานะครับของบริษัทแอปบอทซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นเกี่ยวกับพวกเครือยาและเวชภัณฑ์ของสัญชาติอเมริกานะครับผมก็ปัจจุบันเองนะครับพี่ก็ดูแลภาคเหนือตอนล่างนะครับทำงานกับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ พี่ๆหมอและก็พี่พยาบาลในการ consult ผู้ป่วยที่ มีปัญหาเรื่องอาหารทางการแพทย์ครับผม ครับสำหรับสิ่งที่ได้จากโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยานะครับส่วนตัวพี่เองนะครับก็อยู่กับโรงเรียนตั้งแต่อนุบาล3นะครับจนถึงม.6 นะครับค่อนข้างจะผูกพันกับโรงเรียนพอสมควรนะครับผมเชื่อว่า ทางโรงเรียนเองนะครับมี บุคลากรที่มีคุณภาพทั้งด้านฝ่ายบริหารและก็ฝ่ายต่างๆนะครับคุณครูต่างๆมีความ ดูแลเอาใจใส่กับ นักเรียนเองนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคุณครูทุกคนครับหวังดีให้กับนักเรียนนะครับจบไปแล้วจะได้ดีนะครับผมส่วนตัวพี่เองนะครับพี่อยากจะฝากถึงน้องๆชั้นม.ปลายละกันนะครับซึ่งส่วนตัวพี่เองเป็นคนที่ไม่ได้เรียนดีถึง top 5 หรือว่า top 10 นะครับพี่เกรดเฉลี่ยเป็นเกรดเฉลี่ยกลางๆแล้วกันนะครับอยากจะฝากถึงความตั้งใจของน้องๆนะครับในการที่จะ มีเป้าหมายในการศึกษาเรียนต่อนะครับไม่สำคัญว่าเราจะ เรียนที่มหาวิทยาลัยชื่อดังหรือว่าเรียนมหาวิทยาลัยอื่นๆนะครับขอแค่น้องนะครับมีจุดหมายของตัวเองแล้วก็ทำตามจุดหมายให้ เป็นไปตามอย่างที่หวังก็พอแล้วครับจบไปก็ไปเป็นบุคลากรที่ดีของสังคมและก็ของครอบครัวนะครับสุดท้ายแล้วสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็จะเป็น สังคมที่เราผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเองมหาวิทยาลัยเองหรือว่าคนรอบตัวเรานะครับออกไปใช้ชีวิตให้เป็นคนที่ดีของสังคมครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวธัญลักษณ์วงศ์พลังนะคะ ชื่อเล่นชื่อพิมพ์นะคะ จบจากโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาเชียงใหม่รุ่นที่ 13 นะคะ ปีการศึกษา 2558 นะคะ จบปริญญาตรีจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่แผนกเด็กโรงพยาบาลราชเวชเชียงใหม่ค่ะ ตัวพี่เองนะคะก็อยู่โรงเรียนเทพบดินทร์มาตั้งแต่ม.1 เนี่ยจนถึงม.6 นะคะ ก็จะใช้เวลาว่างนะคะ อยู่ช่วยงานคุณครูนะคะที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนนะคะ ซึ่งประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยก็ช่วยให้เรานะคะ ปรับตัวอยู่ในสังคมได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ดีๆที่หาไม่ได้จากในห้องเรียนด้วยนะคะ ฝึกให้เรามีความมั่นใจกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยโรงเรียนของเรานะคะ ก็เปรียบเสมือนครอบครัวนะคะ คุณครูทุกท่านเนี่ยให้ความรักความอบอุ่นนะคะ แล้วก็สามารถปรึกษาพูดคุยกับคุณครูทุกท่านได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ครูทุกท่านเนี่ยคอยให้กำลังใจอยู่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ย ถ้าเราชอบหรือเราถนัดทางไหนนะคะ เราก็ บอกคุณครูได้นะคะ เพื่อที่คุณครูเนี่ยจะช่วย สั่งสอน ช่วยสนับสนุนนะคะผลักดันเรานะคะให้เราทำสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราชอบเนี่ยได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากน้องๆไว้ว่า ขณะที่ยังเรียนอยู่เนี่ยก็ค้นหาตัวเองให้เจอนะคะ ถ้าชอบสิ่งไหนรักสิ่งไหนนะคะก็ พยายามทำสิ่งนั้นเนี่ยให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็อนาคตจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
กราบสวัสดีครูอาจารย์ทุกท่านนะครับ และสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว thepbodintทุกคนนะครับ กระผมสิบตำรวจตรีภูรินัทพันงามเครือชื่อเล่นชื่อฟอร์ดครับ จบจากโรงเรียน thepbodintวิทยาเชียงใหม่ในรุ่น TD15 นะครับ หลังจากจบการศึกษาแล้วผมก็ได้ศึกษาต่อยังคณะ สังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ศึกษาได้แค่1เทอมนะครับ ก็สอบ ติดข้าราชการตำรวจนะครับ ปัจจุบัน ทำงานอยู่ที่กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 5 ครับ ครับสิ่งที่ประทับใจนะครับ สมัยที่ยังเรียนอยู่นะครับ ผมได้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการนักเรียนนะครับ เป็นองค์กรที่มีหน้าที่ดูแล จัดการบริหารงานต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียนนะครับ และต่อมานะครับกับผมได้ถูกรับเลือกให้เป็นประธานนักเรียนนะครับ ในประจำปีการศึกษา 2560 นะครับ ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่มองเห็นในศักยภาพของตัวผมนะครับ และมั่นใจให้ตัวผมได้ ดำรงตำแหน่งประธานนักเรียนประจำปีการศึกษานั้นครับ สำหรับผู้ปกครองท่านใดนะครับ ที่ยังมองหาโรงเรียนดีๆ โรงเรียนที่มีคุณภาพนะครับ มีครูที่มีศักยภาพสูงนะครับ เก่งในด้านของวิชาการ กิจกรรมนะครับ ผมอยากให้โรงเรียน thepbodintวิทยานะครับ เป็นหนึ่งในตัวเลือกในการตัดสินใจของท่านนะครับ ที่ อยากนำบุตรหลานของท่านในการศึกษาเข้าเรียนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณครับ